จดหมายเหตุกรุงศรี เที่ยวสายบุญในจังหวัดเลยวันนี้เรามากันที่วัดเนรมิตวิปัสสนา วัดสวยบนเนินเขาที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากวัดอื่นที่อำเภอด่านซ้ายครับ ความงามที่แตกต่างของวัดเนรมิตวิปัสสนา คือสิ่งก่อสร้างทั่วทั้งวัดนั้น สร้างด้วยศิลาแลงนับตั้งแต่ซุ้มประตูวัดเรื่อยมา ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง เป็นพระประธานมีจิตรกรรมฝาผนังงดงาม ด้วยฝีมือช่างเขียนท้องถิ่น เยื้องกับอุโบสถคือมณฑปพระครูภาวนาวิสุทธิยาน อดีตเจ้าอาวาสองค์แรกที่มีหุ่นขี้ผึ้งและหีบบรรจุสังขารของท่าน ให้กราบไหว้สักการะ รอบบริเวณวัดสงบร่มรื่น จัดแต่งสวนหย่อมไว้อย่างเป็นระเบียบงดงาม ในตอนหน้าไปชมจุดชมวิวทิวหมอกอีกแห่งของเมืองเลยครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย